คำชี้ชวนวิงวอนภิกุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกขนี้เหตุให้เกิดทุก์นี้ความดับสนิทแห่งทุกนี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูสแสวงหาประโยชน์เกือ้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจ ในภายหลังเลยนี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย